เทรดเดอร์ส่วนใหญ่พอเทรดไปสักพักแล้ว มักจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน คือไม่แน่ใจว่าพอหุ้นพักแล้วมันจะขึ้นต่อหรือเปล่า หรือคนที่ short ไว้ไม่รู้ว่าพักแล้วมันจะลงต่อตามที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า ไม่สามารถรู้ช่วงเวลาหรือวงจรเวลาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ รวมถึงเมื่อเข้าไปเทรด IPO แล้ว ไม่รู้ทิศทางที่แน่นอนของราคาของหุ้นที่ IPO เข้าไป สวัสดีครับ ผมอาจารย์เบรฟ ธัญญศิริ นักลงทุนสายกราฟเทคนิคผู้มีประสบการณ์เทรดหุ้น TFEX และทองคำมามากกว่า 17 ปี ตั้งแต่ปี 2547 ผมเป็นทีมงานร่วมทำวิจัยและพัฒนาสืบทอดองค์ความรู้จากกูรูกราฟเทคนิคต้นฉบับ อาจารย์วันชัยธัญศิริ หรืออาจารย์วันชัยแห่งบล.กิมเองในอดีต เป็นนักเขียน bestseller หนังสือรวยและรอบด้วยกราฟเทคนิค ซึ่งตีพิมพ์ในปี 2559 และจำหน่ายไปมากกว่า 10,000 เล่ม คอร์สนี้ Advanced Swing Trade เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำกำไรในระยะสั้นให้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ โดยมีเรื่องที่น่าสนใจมากมายหลายเรื่อง AR-Technique เป็นการวิเคราะห์ว่าหุ้นที่พักแล้วจะมีการขึ้นไปต่อ หรือหุ้นที่ลงมาแล้วพักเนี่ยจะลงต่อหรือเปล่า การวิเคราะห์แกนเวลาหรือ Time Cycle ทำให้รู้ช่วงเวลาในการเข้าที่ถูกต้อง การเรียนรู้เกี่ยวกับ IPO Trading หรือ Pattern ของหุ้นใน IPO ว่าเมื่อเข้ามาเทรดในตลาดแล้ว เราจะสามารถทำกำไรได้อย่างไร คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ท่านสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ที่นี่ที่เดียวที่ SkillLane ครับ